เราก้าวมาถึงรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นรางวัล ยอดนิยมขวัญใจมหาชน ผมก็ไม่รู้ไม่มี วี ที อาร์ อะไรทั้งนั้นนะฮะยื่นซองกันให้ให้เลยนะฮะถ้างั้นผมขอเชิญนะครับคุณสันประชากรนะครับขึ้นมาเชิญดอกไม้นะครับ แล้วก็ขอ เรียนเชิญนะครับคุณธนชัยนะครับสันติชัยกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Nation Multimedia Group จำกัดมหาชนมาเป็นผู้มอบดอกไม้ครับ เราจะไม่เปิดเผยจนถึง ฉีกซองเลย เต้นนะครับ รางวัลนี้ต้อง popular จริงๆนะฮะ ไม่บอกใบ้ด้วย เอาละครับและรางวัลสุดท้ายในวันนี้รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ รางวัล Popular Vote รางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชน ได้แก่ ดีใจด้วย เป็นน้องนะครับ ที่มีความสามารถมาก กับรางวัลนี้ครับ น้องรุจครับ น้องรุจเดอะสตาร์นะครับสุภรุตเตชะตานนท์ครับ เจ้าตัวก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ น้องรุจครับ ได้รางวัล Popular Vote รางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนนะครับ โอ้โหนะฮะรางวัลนี้ถือว่า สร้างความงงให้มากเลยนะครับ รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลสุดยอดนะฮะ ที่คนทั้งประเทศนะครับโหวตให้นะครับยินดีด้วยครับ มาในทรงผมยาวสลวยเลยนะฮะ โอ้โหรางวัลนี้ถือว่า ทรงเกียรติมากนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องรุจนะฮะ ขอเชิญน้องรุจ กล่าวสักนิดหนึ่ง
ครับพูดไงดี <laughs> ก็ขอบคุณครับก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้นะฮะแล้วก็ เพราะว่าผมเชื่อว่ารางวัลนี้น่าจะมีคนที่เหมาะสมแล้วก็น่าจะมีคนที่ ใกล้เคียงกับรางวัลมากกว่าผมเยอะนะฮะแต่ว่า เมื่อได้มาแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง แฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามผลงานของรุจมาตลอดนะครับตั้งแต่อัลบั้มแรก นะฮะก็เป็นกำลังใจนะครับในการที่จะทำงานต่อไปนะครับในอัลบั้มต่อไปด้วยแล้วก็ ขอบคุณนะครับทางแกรมมี่นะครับขอบคุณ Exact ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผมขอบคุณมากครับ
น้องรุจครับ เอาละครับเราก็ขอแสดงความยินดีกับศิลปินดาราทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับที่ได้รับรางวัลนะฮะศิลปินทุกท่านขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะฮะ กับรางวัลนี้นะฮะทั้งหมดสามสิบห้ารางวัลนะฮะในงานนี้คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้านะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับใครที่ได้รับรางวัลแล้วก็ศิลปินทุกท่านนะฮะ ร่วมถ่ายรูปเป็นเกียรติกับทางคมชัดลึกนะครับอวอร์ดครั้งที่เก้าด้วยนะฮะ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ อ่า เอาละครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านแรกด้วยนะฮะคุณธนชัยสันติชัยกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะฮะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะฮะแล้วครับท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญคุณพิมพ์ประการนะครับยันศรีสิริชัยนะฮะกรรมการอำนวยการบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้สนับสนุนงานนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณบัญชา วิญญรัตน์นะครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนนะครับขอเรียนเชิญนายแพทย์นิติพลชัยสกุลชัยนะครับประธานบริษัทนิติพลคลินิกจำกัดนะครับขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศรีเกรียงทองนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Modern Class International Cosmetic จำกัดนะครับ คุณชวนตั้ง มติธรรมนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทมั่นคงเคหะ การจำกัดมหาชนนะครับขึ้นมาถ่ายภาพด้วยนะฮะ และวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะฮะ นิติพลคลินิกนะครับบริษัทนิติพลคลินิกจำกัดนิติพลคลินิกดูได้ดูดีได้อีก เป็นไปได้อีกครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณออนพิมพ์นะครับเหลืองอ่อนนะครับกรรมการอำนวยการบริษัทคมชัดลึกมีเดียจำกัดนะครับขอเรียนเชิญด้วย แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะอาหารอร่อยๆนะครับจากภูเขาทองบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนนะครับ อาหารอร่อยจาก เอส แอนด์ พี บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชนนะครับอาหารอร่อยนะครับจากแมคโดนัลล์นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ D-Cash แล้วก็ Life Ford บริษัท Modern Class International Cosmetic จำกัดนะครับ อัมพลฟู้ดนะฮะบริษัทอัมพลฟู้ดโฟร์เซซิ่งจำกัดนะครับบ้านชวนชื่นบริษัทมั่นคงเคหการจำกัดนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนของเราแล้วก็ยินดีกับน้องๆนะครับแล้วก็ พี่ๆที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้านี้นะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานประกาศและมอบรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้านะครับทางคมชัดลึกแล้วก็ทีมงานนะครับทุกคนยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของความภาคภูมิใจกับความสำเร็จของทุกๆท่านในค่ำคืนนี้หวังว่าทุกท่านนะครับก็คงจะเป็นให้กำลังใจนะครับศิลปินต่อไปให้เขาทำผลงานดีๆออกมานะครับวันนี้ก็คงจะ หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบในปีหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ